สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเว็บไซต์ thaiworldtoy dot com ครับเป็นเว็บไซต์ที่จำหน่ายสินค้าเกี่ยวกับเครื่องบินบังคับนะครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมที่ชอบเครื่องบินบังคับนะฮะกรุณากดติดตามของเราได้เลยฮะเพราะว่าเราจะมีของเด็ดๆนะฮะแนะนำให้กับคุณผู้ชมได้เอาไปเล่นกันสม่ำเสมอทีเดียววันนี้ฮะเด็ดสุดๆครับคุณผู้ชมที่ชอบเฮลิคอปเตอร์นะฮะหนึ่งในความฝันของคนที่ชอบสะสมนะชอบฮอก็คือตัวนี้ฮะเป็น UH หกสิบ Black Hawk นะฮะตัวนี้มาในแนวของเครื่องบินรบทหารเรือนะครับงานเนี่ยเป็นสเกลเต็มนะคุณผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นปืนนะฮะ missile ต่างๆเนี่ยออกแบบมาได้อย่างสมบูรณ์จริงๆนะฮะของแต่งต่างๆนะฮะเรียกว่าเหมือนจริงมากๆนะระบบที่เป็น swash plate ด้านบนนะฮะตัวนี้สามารถที่จะควบคุมได้เหมือนจริงนะฮะคือสามารถที่ขยับได้นะครับไม่ว่าจะเป็นรอยหมุดรอยเย็บต่างๆของ rivet เนี่ยเหมือนจริงมากๆตัวนี้ข้อดีของเขานะครับ buttress หลังนะคุณผู้ชมครับ buttress หน้าหลังนะทำมาได้อย่างกลมกลืนมากๆนะตัวนี้มาพร้อมกับโหมดที่ทันสมัยมากๆครับเป็นโหมด จี พี เอส นะครับล็อกการบินด้วยดาวเทียมบินนิ่งๆโดยที่ไม่ต้องบังคับเลยละแล้วก็มีโหมดที่ใช้ในการเรียกกลับเองได้ด้วยนะครับภายในกล่องนะฮะก็เป็นกล่องอลูอย่างดีนะครับคุณผู้ชมครับนี่ผลิตภัณฑ์ที่แพ็คมาอย่างดีนะครับคุณผู้ชม ภายในกล่องก็จะมีคู่มือนะครับที่ให้มาด้วยนะครับคุณผู้ชมครับคู่มือก็จะแจ้ง ตำแหน่งของรีโมทต่างๆนะซึ่งเป็นพื้นฐานตัวนี้ไม่ยากครับคุณผู้ชมครับก็เนี่ยฮะ ใครที่ยังใช้ไม่เป็นนะฮะดูตรงนี้คร่าวๆนั่นเองครับไม่มีอะไรฮะสำหรับผู้ที่เคยเล่นแล้วก็ไม่ต้องดูนะตัวนี้อ่ะคู่มือนะฮะแล้วก็ภายในนะครับคุณผู้ชมตัวนี้มาพร้อมกับตัวรีโมทนะครับเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะฮะ ก็ จะมีฟังก์ชันที่บินในโหมด จี พี เอส นะฮะตรงนี้ฮะโหมด จี พี เอส โหมดธรรมดานะฮะแล้วก็อ่า back to home ได้นะครับตัว save bypass นะฮะคุณผู้ชมบินแบบ manual หรือ auto ก็ได้นะฮะ สำหรับตัวชาร์จแบตเตอรี่นะก็จะมาพร้อมกับสายนะฮะมีให้ด้วยนะครับตัวนี้สามารถชาร์จแล้วก็แจ้งเปอร์เซ็นต์แบตด้วยนะฮะว่าแบตเหลือกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็เต็มกี่เปอร์เซ็นต์อ่าแล้วก็ชาร์จไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเต็มหรือยังนะฮะก็จะมีมาให้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวของเฮลิคอปเตอร์นะฮะ ตัวเฮลิคอปเตอร์นะฮะแล้วก็ ภายในกล่องก็จะมีเป็นปืนนะฮะคุณผู้ชมครับสามารถที่ประกอบ ได้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาทดสอบบินกับ Black Hawk UH หกสิบ Navy ตัวนี้นะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะไปชมการบินกันดีกว่าสำหรับการใช้งานนะครับคุณผู้ชมครับก็เปิดสวิตช์ตัวนี้นะฮะที่ตัวรีโมทนะจะมีตำแหน่งค่าต่างๆขึ้นนะฮะเสร็จแล้วให้เรามาเปิดที่ตัวเฮลิคอปเตอร์นะครับสวิตช์จะอยู่ที่ด้านล่างนี้ครับคุณผู้ชมครับ นะครับไฟเขียวจะขึ้นนะฮะถ้าไฟเขียวสี่ดวงนี้ก็คือ อ่าตำแหน่งของแบตเตอรี่เนี้ยเต็มนะฮะ ตำแหน่งดาวเทียมนะครับจะเป็นศูนย์ดวงนะคุณผู้ชมครับต้องรอให้ดาวเทียมนั้น มีสูงที่สุดฮะเราจะทำการทดสอบรอนะฮะขณะนี้ฮะตำแหน่งดาวเทียมขึ้นไปที่สิบเอ็ดดวงนะคุณผู้ชมครับ ก็รอให้เยอะที่สุดนะเป็นสิบสองดวงแล้ว เราก็อ่ะถ้าเครื่องร้องตีแสดงว่า รีโมทแจ้งว่าตอนนี้ดาวเทียมพร้อมแล้วก็เครื่องบินนั้นพร้อมนะครับตำแหน่งเต็มอยู่ที่สิบสี่ดวงถือว่าปลอดภัยนะครับ ตัววิตัวนี้อยู่ที่ จี พี เอส นะครับคุณผู้ชมครับ อ่ะตัวนี้เป็นตัวล็อกนะคุณผู้ชมก็เราจะทำการปลดล็อกนะฮะ ก่อนบินนะฮะเราก็ทำการ arm นะฮะคุณผู้ชมใบพัดก็จะหมุนนะฮะเราก็ดันขึ้นนะครับ โอ้โหนิ่งมากครับคุณผู้ชมครับขณะนี้ที่สนามของเรานี่ก็ลมแรงมากนะฮะ นิ่งมากครับคุณผู้ชมครับปล่อยมือบินได้นะครับเป็น จี พี เอส นะครับ สามารถที่จะ ปล่อยมือบินนะครับล็อกตำแหน่งการบินด้วยดาวเทียมนะฮะนี่ฮะแบบนี้ทำการทดสอบวางรีโมทนะครับ เครื่องสามารถบินได้โดยที่ไม่ต้องควบคุมนะรีโมทวางอยู่กับพื้นนะครับเครื่องเนี่ยจัดการอาการให้อัตโนมัติเลย นะแบบนี้ฮะคุณผู้ชมเล่นง่ายมากนะครับ ตอนนี้ ยู เอส Navy นะฮะของกองทัพเรือนะฮะสีสันนี่สวยงามมากนะครับ บินง่ายฮะบินนิ่งมากๆครับกับ Black Hawk นะคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะทำการ ทดสอบคุณภาพนะฮะว่าการบินนั้นจะเป็นอย่างไรนะฮะดูที่มือของเรานะฮะ ตำแหน่งของมือซ้ายมือขวานะฮะจะอธิบายให้ฟังนิดนึงสำหรับมือทางทางขวามือ เวลาเราเดินไปข้างหน้านะครับกดไปข้างหน้านะฮะเฮลิคอปเตอร์จะเดินทางไปข้างหน้านะครับคุณผู้ชมครับ ปล่อยมือหยุดนะฮะ กดถอยหลังนะฮะ เฮลิคอปเตอร์จะถอยหลังมานะครับ ปล่อยหยุดนะฮะแล้วก็ทางซ้ายอ่าทางขวามือเหมือนกันดันไปทางขวานะฮะเฮลิคอปเตอร์จะแถขวาไปนะครับเคลื่อนที่ทางขวานะครับหยุดนะฮะ มาทางซ้ายนะครับ เฮลิคอปเตอร์จะแถมาทางซ้ายนะครับหยุดนะฮะ ส่วนทางขวามือนะฮะคุณทางซ้ายมือนะครับด้านนี้ก็จะเป็นตัวหันทิศทางนะครับ จอยทางซ้ายมือนะครับต้องการหันหัวนะครับใช้ทางนี้นะครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะคุณผู้ชมมือใหม่ๆก็เล่นได้นะครับแล้วก็ถ้าเราต้องการให้บินสูงเราก็ดันขึ้น เนี่ย ถ้าเราต้องการลดระดับเพดานบินก็กดลงนะฮะ โอ้โหสุดยอดนะคุณผู้ชมครับบินนิ่งจริงๆฮะเดี๋ยวเราทำการเดินทางนะฮะ การเดินทางให้สวยงามก็อยู่ที่ประสบการณ์แล้วก็ เขาเรียกชั่วโมงบินของนักบินด้วยนะฮะคุณผู้ชม โอ้สวยงามมากครับกับ Black Hawk นะฮะ สวยงามครับ นะคุณผู้ชมก็สามารถใช้มือในตำแหน่งที่แจ้งไปเมื่อสักครู่นะฮะเราจะลองเดินทางดูนะ ตอนนี้ปรับโหมดการบินที่สองระดับนะฮะ low กับ high นะครับ ระยะการบินก็ไกลมากนะครับคุณผู้ชมก็ตัวนี้ก็อยู่ประมาณสามร้อยเมตรได้สบายๆนะ โอ้บินเหนือน้ำสบายๆนะ มีไฟครับคุณผู้ชมครับก็ทำให้สวยงามเวลาบินนะ ตัวนี้ไม่ต้องกลัวเรื่องสัญญาณหลุดนะฮะถ้าสัญญาณหลุดหรือรีโมท ขาดหายจากตัวฮอเนี่ยฮอจะ auto เลยฮะบินกลับมาเองเลยนะครับคุณผู้ชม สวยงามครับ
รุ่นนี้เป็นรุ่นที่มีความไฮเทคมากนะครับ เวลาบินเนี่ยรีโมทจะแจ้งความไกลฮะของเครื่องบินนะฮะแล้วก็แจ้งความสูงของการบินด้วย แล้วก็แจ้งความเร็วของเครื่องบินด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือแจ้งทิศทางนะครับของการเคลื่อนที่อีกด้วยนะครับทำให้เราเนี่ยรู้ตำแหน่งการบินของเฮลิคอปเตอร์อยู่ตลอดเวลานะครับ
เล่นแล้วก็สบายใจนะคุณผู้ชมครับมันมีระบบที่ทันสมัยมากเราไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องตกเรื่องอะไรเงี้ยแบตเตอรี่อ่อนเขาก็จะกลับมาให้นะฮะกลับมาเองเลยนะกลับมาจอดที่ตั้งเลย นะฮะเราสามารถเบรกกลางอากาศได้นะครับ ชมความงามของเขานะฮะเบรกกลางอากาศได้นะฮะ ปล่อยมือบินนะฮะคุณผู้ชม ปล่อยมือบินนะสบายๆถึงแม้ขนาดมีลมแรงนะครับ ก็สามารถที่จะบินได้นะฮะ เรียกว่าขีดจำกัดนั้นเหลือเฟือทีเดียว
ตอนนี้ที่บินไปไกลแล้วมองไม่เห็นตัวที่หน้าจอก็จะรายงานว่าฮอนั้นกำลังบินมุ่งหน้าไปทางไหนฮะทำให้เรานำเครื่องบินกลับมาได้อย่างปลอดภัยนะฮะเรียกว่าทันสมัยสุดๆเลยนะฮะ
เสียงมอเตอร์ brushless นะครับทำงานหวานทีเดียวสวยครับ น่าสวยงามครับคุณผู้ชมครับเวลาลดระดับเพดานบินก็ ทำตามที่เราแจ้งไปในคลิปด้านอ่าหัวอ่าด้านหน้าคลิปนะฮะ เนี่ยลงมาอย่างนี้นะฮะสวยงามนะคุณผู้ชมครับบินง่ายโคตรๆเลยนะคุณผู้ชม สวยงามกับ Black Hawk นะฮะ น่าเล่นจริงๆครับคุณผู้ชมครับ โหน่าเล่นมากๆนะ เดี๋ยวทำการ back to home นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะลองบินไปไกลๆดูนะ เดี๋ยวเราจะทำการ back to home นะฮะลองกลับมาบ้านนะฮะโดยปุ่มปุ่มนี้นะคุณผู้ชมครับลองกดกลับบ้านดูว่าจะกลับไหมนะฮะกดลงสุดนะฮะด้านล่างนะฮะ จะมีเสียงเตือนนะฮะ มาแล้วมาอยู่ตรงด้านบนนะครับเราทำการวางรีโมทนะครับ เราวางรีโมทนะคุณผู้ชมครับเราไม่ต้องบังคับนะฮะมันจะ auto เลยนะฮะ โอ้สุดยอดนะฮะรุ่นนี้จะมีโหมด auto ด้วยครับเรากด auto ตรงนี้นะฮะปุ๊บนะฮะแล้วก็มันจะมีเป็นเลขแปดกับบินวงกลมเราจะกดลองบินเป็นเลขแปดดูนะครับปุ๊บ มาดูนะฮะตอนนี้เครื่องบินอัตโนมัตินะฮะเราไม่ต้องควบคุมนะครับ โอ้สวยครับ อ้อ เนี่ยรีโมทเรา รีโมทเราไม่ต้องใช้นะฮะ บินเป็นเลขแปดนะครับบินเองนะฮะ ตอนนี้เป็นโหมดบินเองนะคุณผู้ชมครับบินเป็นเลขแปดนะฮะ นี่ สวยเลยครับ อ่าเดี๋ยวเราจะทดสอบบินเป็นวงกลมนะครับ บินวงกลมนะฮะลองดูนะฮะ auto นะฮะบินบินแบบ auto คือเราไม่ต้องควบคุมนะ เนี่ยฮะคราวนี้เราเราไม่ได้ควบคุมนะเราปล่อยมันบินเองนะคุณผู้ชม เนี่ยฮะหลายๆท่านอาจจะบังคับไม่เก่งนะก็อยากจะดูมันบินแล้วก็ใช้โหมด auto ไปเลยนะครับมันก็จะบินรอบๆรอบจุดนะรอบจุดที่เรา อ่ากดเมื่อสักครู่นี้นะบินอัตโนมัติเลยครับ หลังจากที่เราอ่าพอใจในการบิน auto แล้วอยากบินกลับมาโหมดปกติเรากดตรงตรงนี้นะเป็น manual นะฮะ เครื่องจะหยุดนะเครื่องจะหยุดเราก็เล่นเอานะ ตอนนี้เวลาแบตเตอรี่อ่อนนะครับเขาจะมีเสียงเตือนนะคุณผู้ชม นี่ฮะแบตเตอรี่อ่อนนะเสียงจะเตือนอย่างนี้นะฮะแล้วก็จะ auto เหมือนกันนะลงเหมือนกันเลยนะคุณผู้ชม นี่ฮะลงโดยแบตเตอรี่อ่อนนะครับลงแบบนี้นะ ไฟแดงที่ด้านท้ายใบพัดจะเป็นสีแดงนะฮะในกรณีที่แบตเตอรี่อ่อนนะคุณผู้ชม ครับคุณผู้ชมครับกับการบิน Black Hawk ยู เอช หกสิบ Navy นะฮะโอ้โหคุณผู้ชมบินเนี่ยเสียงนี่จัดจ้านมากครับแรงนิ่งจริงๆนะคุณผู้ชมครับสมรรถภาพเนี่ยสูงมากใช้ดาวเทียมล็อกตำแหน่งทำให้บินง่ายผู้ที่เป็นมือใหม่หรือผู้ไม่เคยบินก็สามารถที่จะเล่นตัว Black Hawk ตัวนี้ได้นะครับตัวนี้ครับคุณผู้ชมครับราคานะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาทนะครับคุณผู้ชมครับราคานี้ถือว่าไม่แพงกับคอหอบังคับนะฮะมี จี พี เอส มอเตอร์ brushless หน้าหลังให้ด้วยนะฮะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาทนะครับตัวนี้ครบชุดแบตเตอรี่หนึ่งก้อนนะฮะแล้วก็ตัวชาร์จให้พร้อมเลยนะฮะแล้วก็พร้อมกับตัวนี้ครับคุณผู้ชมครับมีที่มีไม้ด้วยก็มีใบพัดสามรองด้านหน้านะฮะหนึ่งชุดแล้วก็ใบพัดด้านท้ายอีกหนึ่งชุดนะฮะเรียกว่าถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องอุบัติเหตุสามารถที่จะ นำ spare part ตัวนี้ไปใช้ได้อย่าลืมติดต่อเข้ามาเป็นเจ้าของกับเรานะฮะตามเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ที่อยู่ด้านล่างนี้โอกาสหน้าจะมีสินค้าเด็ดๆให้แนะนำให้กับคุณผู้ชมได้ดูกันอีกอย่าลืมกดติดตามวันนี้สวัสดีครับ